สวัสดีครับผม Benzbaball นะครับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของสโลวาเกียนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยเหาะกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้จะได้หูมาข้างเดียวก็ยังโอเคครับถือว่าเป็นการลงทุนที่โอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับให้กดเข้าไปที่หน้าช่องของผมเลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับและผลงานในครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่าตัว V ตัวเน้นของผมมาทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ1คู่หน้าช่องในวันนี้นะครับผมให้ไปที่ศึกอังกฤษแล้วกันครับก็จะเป็นทางด้านของ เอ็กเซเตอร์ครับพบกับทางด้านของเลตันโอเลียนนะครับก็ผลงานในบ้านครับเจ้าถิ่นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับ6นัดหลังสุดเขาเก็บชัยไปได้ถึง4ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก1ครับทางฝั่งของทีมเยือนนะครับเลตันโอเลียนครับแข่ง6ครั้งนะครับชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4เลยนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับถ้าเอามาเปรียบเทียบกับทางทีมเจ้าบ้านแล้วนะครับก็ทางฝั่งของเอ็กเซเตอร์นะครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-1-2 ครับและมีหัวหอกอย่างลีดโคครับคอยล่าตะข่ายในวันนี้และทางฝั่งของเลตันโอเลียนครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีหน้าเป้าลงยิงตัวจัดจ้านเลยนะครับจะเป็นซาไกฟอร์เด้นะครับในวันนี้ แล้วผล ความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับก็จะมองให้มองไปทางเอ็กเซเตอร์ซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าผลงานของเขานี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยครับก็ถ้าเอามาเปรียบเทียบ2ทีมรวมกันแล้วก็ ดูแล้วเลทางฝั่งของเอ็กเซเตอร์นี่เหลื่อมมากเลยครับและ rate เปิดมาในวันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ rate กำแพง1ช่วงตัวครับก็ถือว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับวันนี้ผมว่าน่าจะผ่านไปได้สำหรับทางด้านของเอ็กเซเตอร์นะครับหนึ่งทีมที่น่าเชียร์ครับให้มองไปทางเอ็กเซเตอร์ครับผมว่าน่าจะผ่าน rate สำหรับวันนี้อย่างแน่นอนและวันนี้ผม Benzbaball ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ